เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและคนที่ดูคลิปนี้ทุกๆคนครับกระผมนายกิติพงศ์กลบกลิ่นเลขที่11นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/7ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนคำเขื่อนแก้วชิวปถัมภ์อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับก่อนที่ผมนะครับจะพาทุกๆคนเข้าสู่เนื้อหาของวิดีโอนะครับผมจะพูดถึงจุดประสงค์ของวิดีโอนี้ก่อนนะครับวิดีโอนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อนำไปเผยแพร่ได้การศึกษาโดยจะปรากฏเป็น PowerPoint และถูกนำเสนอภายในชั้นเรียนครับ ทีนี้นะครับเรามาเข้าสู่เนื้อหาของวิดีโอนี้แบบเต็มรูปแบบกันเลยดีกว่าวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอศิลปินผู้มีเอกลักษณ์ความเหนือจริงตั้งแต่หัวจรดเท้าท่านหนึ่งนะครับและศิลปินท่านนั้นนะครับมีชื่อว่าซันบาโดดาลีนั่นเองครับศิลปินชาวสเปนผู้มาพร้อมกับหนวดเรียวยาวจัดส่งโค้งขึ้นด้านบนอย่างเป็นเอกลักษณ์มาพร้อมกับรูปแบบการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเหนือจริงซันบาโดดาลี ถูกต้องครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงประวัติและผลงานของซันบาโดดาลีให้ทุกคนได้รับชมไปพร้อมๆกันครับ เริ่มจากประวัติของซันบาโดดาลีนะครับซันบาโดดาลีเกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2447 และเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2532 ซันบาโดดาลีฟาลิปชาชินดาลีอีดูเมนักมาควิสแห่งปูบุญหรือเป็นที่รู้จักกันในนามของซันบาโดดาลีจิตรกรชาวสเปนที่มีชื่อเสียงจากผลงานวาดภาพแนวเหนือจริง Dali ในวัยเด็กนะครับมักมีความคิดและบุคลิกภาพที่แสดงถึงความสับสนแปลกแยกจนมีครั้งหนึ่งนะครับเขาเนี่ยถูกกลั่นแกล้งโดยการปาตั๊กแตนใส่ทำให้หลังจากนั้นนะครับ Dali มีความกลัวแมลงอย่างฝังใจและเรื่องราวในวัยเด็กนี้นะครับน่าจะเป็นฐานรากจุดหนึ่งที่สร้างตัวตนของเขามาทั้งในความคิดและผลงานศิลปะเหนือจริงที่มีกลิ่นอายความรู้สึกลี้ลับอยู่เสมอ ผลงานต่างๆของซันบาโดดาลี สำหรับผลงานต่างๆของซันบาโดดาลีนะครับซันบาโดดาลีเนี่ยได้สร้างผลงานศิลปะเหนือจริงไว้เยอะแยะมากมายหลายพันชิ้นหรือว่านับไม่ถ้วนเลยครับและภาพที่ทุกคนได้เห็นดังต่อไปนี้นะครับจะเป็นผลงานนะครับที่ผมยกตัวอย่างมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับเป็นจำนวน 20 ผลงานด้วยกันนะครับ ระหว่างที่ทุกคนนะครับกำลังชมผลงานของซันบาโดดาลีนะครับผมขออธิบายเกี่ยวกับศิลปะเหนือจริงครับศิลปะเหนือจริงเป็นศิลปะที่ว่ากันด้วยเรื่องของการถ่ายทอดภาพจากจิตใต้สำนึกความเพ้อฝันความแปลกแยกโดดเดี่ยวและอื่นๆมีศิลปินที่ถ่ายทอดผลงานแนวนี้มากมายและซันบาโดดาลีก็คือหนึ่งในนั้นครับ ประวัติผลงานของซันบาโดดาลี โดยในหัวข้อนี้นะครับผมจะพูดถึงประวัติผลงานของซันบาโดดาลีครับโดยผมนะครับจะยกตัวอย่างผลงานของซันบาโดดาลีมาทั้งหมด 10 ผลงานด้วยกันนะครับและผมจะอธิบายอย่างเช่นผลงานชิ้นนี้สร้างเสร็จปีไหนหรือว่าผลงานชิ้นนี้ใช้เทคนิคอะไรในการสร้างเราไปรับชมกันเลยครับ เริ่มจากผลงานที่ 1 นะครับ Swan Reflecting Elephant ภาพวาดนี้นะครับมาจากยุคหวาดระแวงที่สำคัญของดาลีถูกสร้างเมื่อปีพศ 2480 วาดภาพโดยใช้สีน้ำมันบนผ้าใบ ภาพที่ 2 นะครับ The Burning Giraffe The Burning Giraffe เป็นภาพสีน้ำมันบนแผงถูกสร้างเมื่อปีพศ 2480 ภาพที่ 3 Galatea of the Spheres Galatea of the Spheres ทำขึ้นในปีพศ 2495 โดยใช้สีน้ำมัน แสดงภาพโดยกาลา ดาลีภรรยาและท่วงทำนองของซันบาโดดาลีที่ปะติดปะต่อเข้าด้วยกันผ่านชุดของทรงกลมที่จัดเรียงกันเป็นแนวต่อเนื่อง ชื่อกาลาเตอา ภาพที่ 4 Slave Market with the Disappearing Bust of Voltaire ภาพนี้ถูกสร้างขึ้นโดยสีน้ำมันและถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพศ 2483 แสดงถึงตลาดค้าทาสในขณะที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่บูธเฝ้าดูผู้คนหลากหลายคน ดูเหมือนจะประกอบเป็นใบหน้าของวอลแตร์ ในขณะที่ใบหน้านั้นดูเหมือนวางอยู่บนวัตถุที่ทำให้เกิดรูปปั้น ภาพที่ 5 Accommodation of Desire Accommodation of Desire เป็นภาพสีน้ำมันแนวเซอร์เรียลิสต์ในปีพศ 2472 และภาพปะติดปะต่อสื่อผสมบนเรือ ปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนในนิวยอร์กซิตี้ ภาพที่ 6 Crucifixion Crucifixion เป็นภาพสีน้ำมันบนผ้าใบ ในปีพศ 2497 แสดงภาพการตรึงกางเขนที่ไม่ใช่แบบดั้งเดิมและเหนือจริง โดยแสดงให้เห็นหน้าพระคริสต์บนตาข่ายทรงหลายหน้าของเทสเซแรกเป็นภาพวาดที่มีชื่อเสียงที่สุดชิ้นหนึ่งของซันบาโดดาลี ภาพที่ 7 The Ghost of Vermeer of Delft Which Can Be Used as a Table ผีแห่งเวอร์เมียแห่งเดลฟ์ซึ่งสามารถใช้เป็นโต๊ะได้ เป็นภาพวาดสีน้ำมันแนวเซอร์เรียลิสต์ขนาดเล็ก ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพศ 2477 ภาพที่ 8 Cabaret Scene Cabaret Scene เป็นภาพเขียนสีน้ำมันบนผ้าใบ ซึ่งดำเนินการในปีพศ 2465 เป็นการทดลองแบบคิวบิสต์ที่อยู่ระหว่างงานอิมเพรสชันนิสต์ในยุคแรกๆของดาลี ภาพที่ 9 Lugubrious Game Lugubrious Game เป็นภาพเขียนสีน้ำมันส่วนหนึ่ง และงานภาพตัดปะบนกระดาษแข็งส่วนหนึ่งที่สร้างขึ้นในปีพศ 2472 ภาพที่ 10 Sacrament of the Last Sacrament of the Last เป็นภาพสีน้ำมันที่สร้างเสร็จในปีพศ 2498 หลังจากการทำงานมา 9 เดือน ยังคงเป็นหนึ่งในผลงานที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของดาลีก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอประวัติส่วนตัวของซันบาโดดาลีผลงานต่างๆของซันบาโดดาลีและประวัติผลงานของซันบาโดดาลีครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นแหล่งที่มาของข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติของซันบาโดดาลีผลงานของซันบาโดดาลีและประวัติผลงานทั้ง 10 ชิ้นของซันบาโดดาลีครับ หากข้อมูลมีความผิดพลาดหรือว่าผมออกเสียงผิดหรือว่าสะกดผิดก็ขออภัยทุกๆคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่รับชมคลิปจนจบ ขอบคุณมากๆครับ